เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงเป็นใครกันเนี่ยฟังนะกูกับมึงไม่เคยรู้จักกัน
เอ้ยสวัสดีค่ะรูปหล่อ
เพราะงั้นมึงต้องรีบปล่อยตัวกูได้แล้ว ไม่งั้นกูจะแจ้งตำรวจ
คุณซาเล้ง
ฮะสเลดเหรอ
มึง
อะกูเนี่ยนะ
เฮ้อเฮ้อ
ซาเล้งในดวงใจหล่อจริง
เฮ้ อ เฮ้อ ไอ้หน้าปลาทู
โอ้ยด่าแรงเกินไปรับไม่ได้
จะแย่งเจ้าหญิงกันละมังมันจะฆ่าเหรอ
กูเปล่า ใช่เลยแหละ
เออเฮ้อ
ข้าจะแต่งงานกับ เออ รูปหล่อมึงชื่ออะไรนะ
เคน
เคน
ฮะ
เคน ข้าเห็นเขาตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วแล้วข้าก็คิดว่าวันนี้ข้าต้องจับเขาทำผัวให้ได้เลย
ฮะอะไรนะ
เป็นตัวร้ายไง
แล้วหน้าปลาทูอย่างแกจะมีอะไรให้กันละมังเขาประทับใจ
เออถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ก็คงจะหนีไม่พ้น
ความหล่อเท่ไงล่ะ
เออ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 ไม่ไม่ไม่มึงเข้าใจผิดนะกูไม่ได้ชอบผู้หญิงกูชอบผู้ชาย ฮะ ประยุทธ์ จะพูดอย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ยนี่มันงานแต่งของเราสองคนนะเอออีดอกนี่หนักแล้วโอ้ย
นี่แกกล้าทำให้กระมังของฉันร้องไห้เหรอ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเออพวกมึงต้องเข้าใจกูนะคือกูไม่ได้ชอบผู้หญิงนะแล้วเออจริงๆแล้ว
กูกูกูนะกูชอบ
โอ้ยอีดอกเอ้เจ็บนะเอ้ย
งั้นข้าก็ท้าเจ้าใครที่ตดเหม็นกว่าจะได้เป็นแฟนกับกะละมัง
โอ้ยตดกันแย่งข้าเหรอข้าอยากดมเต็มทีแล้วงั้นก็รีบตดเลยนะข้าจะไปแต่งตัวไม่ไม่ตดเออ แบบนั้นมันซกมกจะตายอ่ะ
เฮ้เจ้าคิดว่านางไม่มีค่าพออย่างงั้นเหรอ ไอ้สารเลว
เออเออข้าหมายถึงให้เอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นกันจะดีกว่า
ไร้สาระ แล้วเจ้าจะทำอะไร
โอ้ยพอเถอะ
หรือเจ้าคิดว่าการเตรียมตัวสองชั่วโมงมันไม่พองั้นข้าให้แค่สามสิบนาที
โอ้ยประสาทกูจะแดกพูดกับใครก็ไม่มีใครรู้เรื่อง